สวัสดีครับวัยรุ่นทั้งหลายนะครับผมโมเมายากันยุงนะครับวันนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับผมก็นั่งเล่นแอป TikTok อยู่ครับก็เลื่อนคลิปไปมานะครับไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นประเด็นมากนะครับนี่ครับ
เราก็มาเจอรถดาวดาวไอ้
เขาชื่อ ปูเดอะวอลนะครับกล้าดียังไงครับมาปล่อยยางรถผมนะครับ
ดาว TikTok นะครับโมเมายากันยุงนะครับ เอ๊ะปล่อยยางลมนี้ครับแต่ก็ต้องไม่อยู่
Forza ลูกรักผมนะครับ แล้ว โอ้โห
ไม่มีใครอยู่นะ
กล้ามากเฮ้ย
ปล่อยเลย
คือผม ผมต้องขี่รถยางแบนอะตั้งกี่วันไม่รู้นะครับจนกว่าผมจะมาเห็นคลิปนี้นะครับแล้วผมก็ไปเช็คยางรถผม
เขาจะด่าผมไหมเนี่ย ไป
ยางแบนเกือบครึ่งนึงนะครับผมว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ย ผมยอมไม่ได้หรอกคือผมรักรถผมมากนะครับ Forza ลูกรักของผมนะครับซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับผมก็เลยจะต้องแก้แค้นนะครับปูเดอะวอลนะครับปูเดอะวอลนะครับมาเจอผมแน่ครับผมบุกบ้านคุณแน่
ตอนนี้ก็ อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ บ้านล็อกนะครับ ไม่มีใครอยู่นะครับ มีมอไซค์จอดน่าสงสารอยู่หนึ่งคันนะครับ เอาล้อหน้าหรือล้อหลังดีนะ ล้อหน้าหรือล้อหลังดีนะ อุ้ยยางแบนยางแบนไม่พอฮะล้อหน้าด้วยฮะล้อหน้าด้วยฮะ ล้อหน้าฮะหมุนหมุนเอาก่อนหมุนก่อนนะฮะ หมุนจุกลมออก อ่า ดูกันชัดๆนะครับ บอกแล้วนะครับ ว่าจะมาเปิดสงครามกับผมนะครับ ฝากด้วยครับ ฝากถึงปูเดอะวอลด้วยนะครับ
ถ้ามีรอบหน้าอีกนะครับรอรถคุณได้หายแน่นะครับผมจะไปเผาบ้านคุณด้วยนะครับอย่ามายุ่งกับ Forza ลูกรักผมนะครับนี่ขนาดอยู่บ้านนะครับต้องห่มผ้าคลุมไว้ตลอดรักษาอย่างดีนะครับมาปล่อยยางน้องเขาได้ยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย